2. สิทธิในความมั่งคั่งร้ำรวย สิทธิในความมั่งคั่งร้ำรวย คนส่วนหนึ่งอาจมีความคิดว่ามีคนมากมายที่ยินดียอมรับสภาพและยอมจำนนต่อชีวิตยากจนข้นแค้นที่เผชิญอยู่ แต่คำถามคือมันเป็นความจริงเช่นนั้นหรือ เพราะหากมองให้ลึกเข้าไป การยอมจำนนอาจเป็นแค่การยอมรับชะตากรรมอย่างไม่มีทางเลี่ยง ขณะที่เจ้าตัวรู้ดีว่าการทนยอมรับนั้นไม่สามารถนำมาซึ่งความสุขของการมีชีวิตสมบูรณ์พร้อมได้อย่างแท้จริง แม้ความมั่งคั่งร่ำรวยจะไม่ได้เป็นบ่อเกิดของความสำเร็จเสมอไป แต่คงไม่มีใครปฏิเสธว่าความมั่งคั่งร่ำรวยคือปัจจัยเกื้อหนุนที่สามารถดึงศักยภาพและพรสวรรค์ หรือหมายรวมถึงการยกระดับจิตวิญญาณใดๆในตัวออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้มากกว่าความยากจน เพราะการเปิดโลกทัศน์และการพัฒนาความสามารถเฉพาะตัวบางอย่างจำเป็นต้องใช้สิ่งอำนวยความสะดวกมาเกื้อหนุน หากวัตถุประสงค์ของการดำเนินชีวิตคือการพัฒนา หากทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิตในโลกนี้มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาความสามารถของตนเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ สิทธิ์ของคนที่จะดำรงชีวิตตามที่กล่าวถึงนี้ก็น่าจะเป็นสิทธิ์ที่จะมีอิสระในการใช้ประโยชน์และครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งจำเป็นต่อร่างกายและจิตใจ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเอง แต่เพราะหนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดถึงความมั่งคั่งร่ำรวยในแง่นามธรรม ฉะนั้นผู้เขียนจึงไม่ได้มุ่งเน้นความหมายที่การพอใจเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วหยุดแสวงหา เพราะโดยธรรมชาติมนุษย์ย่อมไม่มีผู้ใดพึงพอใจแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆตลอดไป ในเมื่อวัตถุประสงค์ของธรรมชาติคือการพัฒนาและเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นมากขึ้นและดีขึ้น ดังนั้นเราทุกคนควรมีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่ทั้งนี้ความมั่งคั่งร่ำรวยจะต้องยึดอยู่บนพื้นฐานความพอใจของแต่ละคน ทั้งยังถูกต้องตามศีลธรรม จริยธรรม และกฎหมาย คุณถึงจะกลายเป็นคนรวยที่มีความสุขและสง่างาม คนฉลาดคือคนที่สร้างโอกาสมากกว่าที่เขาหาได้ ฟรานซิส เบคอน ไม่ผิดหากคิดอยากจะรวย เป็นเรื่องผิดปกติด้วยซ้ำหากมีใครสักคนใฝ่ฝันจะยากจน